สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยนะครับผมมีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม200ทุก รายการเลยนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม พี่ๆท่านใดที่ซื้อหลายองค์ผมมีส่วนลดให้อีกนะครับผมโทรมาคุยกันหลังบ้านได้นะครับ มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะครับวันนี้ย้ำนะครับ200ทุกรายการเลยนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ รายการที่1เป็นหลวงปู่ทวดครับผม เหมือนเดิมเนาะใครที่อยากดูรูปภาพอะไรก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ แอดไลน์มาดูกันก่อนได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับโทรมาก็จะไวหน่อยนะครับผม รายการที่1 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับผม รายการที่2ราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับผม รายการที่3ราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผม รายการที่ 4 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 5 ครับผม รายการที่ 5 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ครับผมเป็นพระรอดครับผม รายการที่ 6 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ครับผมหลวงปู่ปานครับผม รายการที่7ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผม25ศตวรรษครับผม รายการที่8ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม หมายเลข9ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผมสมเด็จปกโพครับ นี่เป็นตลับปิดข้างหลังนะครับน่าจะเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โตะนะครับรายการที่10ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผม เป็นหลวงพ่อลุ่งครับผม วัดท่ากระบือครับ รายการที่11ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่12ครับผม อันนี้เป็นตลับปิดข้างหลังนะครับผม รายการที่12ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียครับผม รายการที่13ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม รายการที่14ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับผม รายการที่15ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่16ครับผมเป็นพระซุ้มกอครับผม รายการที่16ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17ครับผม รายการที่17ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18ครับผม รายการที่18ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่19ครับผม รายการที่19ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่20ครับผม รายการที่20ราคา200บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะโทรมาสายด่วนก็โทรมาได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม